สวัสดีครับพบกับกลยุทธ์ประจำสัปดาห์นะครับอันนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ผ่านพ้นไปแล้วนะสัปดาห์ที่สามนะตลาดเองยังไม่ยอม move on ไปนะจากโซนบริเวณของตัวกรอบ หนึ่งพันห้าร้อย กับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ นะยังไปไหนไม่ได้สักทีนะครับก็ถือว่าผิดนะจากที่คาดเอาไว้นะครับเพราะผมคิดว่าตลาดน่าจะต้องเลือกข้างได้สักทีในสัปดาห์ที่แล้วนะอ่ะไม่เป็นไรนะครับมาในสัปดาห์นี้เองเนี่ยก็ยังคงมองนะครับว่าการซิกแซกในลักษณะของการขึ้นลงสลับฟันปลายังมีโอกาสได้เห็นอยู่สำหรับภาพของตัวดัชนีนะครับแล้วก็กรอบการเคลื่อนไหวในสัปดาห์นี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ นะฮะแล้วก็มองในส่วนของตัวประเด็นที่ดูจะเปลี่ยนแปลงไปในที่เป็นด้านบวกก็คงจะเป็นหุ้นรายตัวนะฮะที่รอบนี้เนี่ยเราเห็นการประกาศผลการดำเนินงานออกมาแล้วเนี่ยต่อให้มันแย่นะครับราคาหุ้นหลายตัวก็เริ่มไม่ลงนะอย่างยกตัวอย่างในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่โดดเด่นเลยอย่างเช่นพวกกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อย่าง Hana นะครับหรือจะเป็นในกลุ่มอย่าง เจมาร์ท Singer เจ เอ็ม ที ก็แล้วแต่นะครับก็จะสังเกตเห็นได้นะครับว่าทิศทางราคาหุ้นเหล่านี้นะครับกำไรออกมาถ้าดีเกินคาดราคาหุ้นก็พร้อมไปต่อนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแย่กว่าคาดนะแต่ว่ามันก็มีแนวโน้มที่ราคาเนี่ยโดนขายลงมาเยอะนะครับ downside หรือว่าความเสี่ยงด้านล่างมันก็เริ่มถูกจำกัดก็มีโอกาสในการถูก cover short เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นถ้าดูจากโมเมนตัมของราคาหุ้นรายตัวแบบนี้แล้วเนี่ยนะผมคิดว่าในภาพตัวของหุ้นรายตัวสามารถที่จะเลือกเล่นได้ต่อนะครับและกลยุทธ์หลักที่เราเน้นย้ำมาก็คือการ buy on dip หรือว่าการซื้อโดยไม่ไล่ราคาเนี่ยยังคงเป็นกลยุทธ์ที่คิดว่าน่าจะใช้ได้อยู่นะครับสำหรับในรอบสัปดาห์นี้ ส่วนประเด็นแล้วก็ปัจจัยที่จะต้องตามกันในสัปดาห์นี้ผมว่าหลายเรื่องก็คงจะมีความชัดเจนขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเมืองในประเทศนะครับเรื่องของตัวการประชุมเฟดและที่จะเป็นในส่วนของตัวแจ็คสันโฮที่เขาจะมีการจัดขึ้นในปลายเดือนสิงหานะครับอยู่ในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก เนี่ยนะครับก็คิดว่าน่าจะมีความชัดเจนเหมือนกันกับทิศทางนโยบายทางการเงินนะครับของทางธนาคารกลางสหรัฐในปีหน้ารวมไปถึงนะครับกับประเด็นที่หลายคนอาจจะมีความวิตกกังวลกันในเรื่องของอสังหาของจีนที่ดูจะมีประเด็นปัญหานะครับแต่ก็ต้องมองว่าในรอบนี้เองเนี่ยมันไม่น่าจะลุกลามบานปลายขนาดเป็นในเรื่องของตัวฟองสบู่เพราะว่าก็ดูกับการเก็งกำไรในช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยในประมาณปีสองปีก่อนนะครับที่มีประเด็นของ Evergrande เกิดขึ้นเนี่ยตลาดก็มีการเตรียมตัวรับมือมีการทางการจีนก็มีการเตรียมรับมือมีการปราบมีการปรามในเรื่องของการเก็งกำไรในส่วนนี้มาโดยตลอดนะเพราะฉะนั้นในประเด็นมหภาคทั้งหมดเนี่ยนะครับผมคิดว่าถ้ามีความชัดเจนกับการเมืองในประเทศนะครับรวมไปถึงเรื่องของตัวเฟดก็ดูน่าจะเป็นบวกนะกับในเรื่องของตัวทิศทางการลงทุนหลังจากนี้ไปเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเรารอ เราลองมาติดตามดูปัจจัยพวกนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับว่าออกมาแล้วชัดเจนตลาดหุ้นจะตอบรับในด้านไหนนะครับซึ่งผมยังให้น้ำหนักไปในทางที่เป็นด้านบวกเล็กๆแล้วก่อนละกันนะก็คิดว่าการขึ้นลงสลับฟันปลาในสัปดาห์นี้สามารถที่จะเลือกหุ้นลงทุนได้นะครับแล้วก็มองทิศทางหลังจากนี้ไปถ้ามีความชัดเจนน่าจะหนุนนำตัวตลาดให้มันกลับขึ้นไปได้อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับในส่วนตัวหุ้นแนะนำประจำสัปดาห์นะครับสัปดาห์ที่แล้วไม่ว่าจะเป็นอย่างพวกเอราวัณนะครับหรือจะเป็นคาราบาวก็ถือว่าทำผลตอบแทนได้ดีนะมาในสัปดาห์นี้ก็เช่นเดิมนะครับกับหุ้นแนะนำสามตัวจากทางทีมวิจัยสัปดาห์นี้เลือกมาก็จะมี คอมเจ็ด นะครับมี ซี พี Extra นะครับแล้วก็มีตัวของ วาย จี จี นะสัปดาห์นี้ก็จะฝากข้อมูลไว้เท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ